สระบัวนะคะ อันนี้กำลังก่อสร้างสะพานอยู่ ยังไม่เสร็จนะคะ ต้องใช้ไม้บรรทัดไหมอ่ะ หรือว่าใช้ วาดไปได้เลย วาดไปเลยดีกว่า ไม่สวยไม่เป็นไร ไม่ได้เอาไปประกวด โอเคนะ นี่ให้ดีให้ดี ก่อสร้างให้ดี ไม่ได้เดี๋ยวเดิน ตก นี่อะไรเนี่ย นี่ ได้ไหม ก่อสร้างสะพานอยู่ ไม้ อันนี้ไม่ได้มีเม็ดมาจากไหนนะคะ วาดขึ้นมาเอง <laughs> แล้วกำลังก่อสร้างอยู่ สะพานไม้ไผ่ มันชอบฟังเพลงสะพานไม้ไผ่ ฟังเสียง ฟังเสียง คิดว่าอายุเท่าไหร่นะ ไม่ได้แอบเบล เสียงอายุเท่าไหร่นะ เกิด ปีอะไรนะ เกิดปีกุล 199 เกิดปีกุล 1995 ว่ากี่ปีล่ะ อันนี้ปี 68 ไหนลองนับดูไหมอ่ะ เอา 543 ลบ 2568 ได้เท่าไหร่ ได้ยัง ขอสร้างสะพานได้ยัง นี่สวยแล้วนะสำหรับหนู ได้ สระบัว ขาดอะไรอ่ะ ขาดอะไรไปนะ ใส่ก้อนหินให้ด้วย ต้องมีก้อนหินด้วย นี่มีบัวอยู่ตรงนี้อีก ปลูกต้นบัว ได้ยังอ่ะ สวยได้ยังอ่ะ สวยแล้วแหละ นี่ ได้ไหมคะ มีปลาด้วยไหม ต้องมีไหม หรือว่าไม่ต้องมี ใส่ปลาสักตัว ปลาอยู่ตรงไหนดี อยู่ตรงนี้ มีตัวเดียวพอไหมอ่ะ ต้องมีเพื่อนไหม มีปลา ต้องมีเพื่อนไหมปลา มีเหรอ ต้องมีเหรอคะ มีปลา <laughs> ปลาอะไรเนี่ย ได้แล้วหนึ่ง พอแล้ว ว้าว สวยมาก ชมสิคะ ชม ชมว่าสวย ได้ไหม ได้ไหม หนูว่ายังขาดอะไรนะ เดี๋ยวทำแบบนี้เลย ผ่านไม้ ไม้ อย่างนี้มันแตกแล้วไง ตากฝน ตาก ตากฝนแล้วก็ตากแดด นี่ นี่ตากฝน มีรอยแตกบ้าง นี่ ได้ไหมคะ โอเค เยี่ยมมาก ขอบคุณนะคะ